พว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป.2 ภาษาไทย วรรณคดีและวรรณกรรม
เพลงหน้าที่เด็ก พ่อแม่และจอมฟังแจ่มร้องเพลงด้วยความซาบซึ้งในบทเพลง เมื่อเพลงจบทุกคนปรบมือ แม่ดึงแจ่มเข้ามากอดด้วยความรัก จอมรับฝักข้าวโพดมาถือบ้าง แล้วเริ่มร้องเพลงประกอบท่าเต้น ให้ดูคึกคักด้วยเพลงหน้าที่เด็ก เพลงหน้าที่เด็ก
เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่10อย่างด้วยกัน เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่10อย่างด้วยกัน 1นับถือศาสนา 2รักษาธรรมเนียมมัน 3ช่วยพ่อแม่ครูอาจารย์ 4วาจานั้นต้องสุภาพอ่อนหวาน 5ยึดมั่นกตัญญู 6เป็นผู้รู้รักการงาน 7ต้องศึกษาให้เชี่ยวชาญต้องมานะบากบั่นมีเกียรติไม่คลาน 8รู้จักออมประหยัด 9ต้องซื่อสัตย์ตลอดกาล น้ำใจนักกีฬากล้าหาญให้เหมาะกับการสมัยชาติพัฒนา 10ทำตนให้เป็นประโยชน์รู้บาปบุญคุณโทษสมบัติชาติช่วยรักษา เด็กสมัยชาติพัฒนาจะเป็นเด็กที่พาชาติไทยเจริญ
เรียกเสียงหัวเราะจากทุกคนได้อย่างมีความสุข